บุษบาอธิษฐานเป็นชื่อนักร้องสาวสวยจากเมืองพิจิตร เธอยังคงประทับอยู่ในใจของแฟนเพลง ทั้งน้ำเสียง หน้าตาผลงานเพลงที่โดดเด่น แปลกแหวกแนวไปจากนักร้องหญิงคนอื่น แม้บุษบาอธิษฐานจะลาจากโลกนี้ไปอย่างกระทันหันในวัยเพียง 34 ปี ด้วยโรคมะเร็งปอดในปี 2544 แต่เพลงจอนนี่ที่รักเพลงที่โด่งดังที่สุดของเธอ ยังคงเป็นเครื่องเตือนความจำเป็นอนุสรณ์เป็นท่อนเพลงติดหูติดใจให้แฟนเพลงระลึกนึกถึงบุษบาอธิษฐานขึ้นมาทันที
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่หล่อดีมีแฟนหรือยัง
บุษบาอธิษฐานมีชื่อจริงว่าละเอียดชารีกา มีชื่อเล่นว่าอ้อม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน ปี 2510 ที่บ้านคลองเดือ ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร เธอเป็นบุตรคนโตในจำนวนพี่น้อง 4 คน เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง และเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อปี 2527 ซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียง 17 ปี โดยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูชลธีทานทอง นางฝ้ายสุวิเศษผู้เป็นยายของสาวอ้อมก็มีส่วนช่วยผลักดัน และส่งเสริมให้เธอเดินบนถนนสายลูกทุ่ง ครูชลธีเห็นว่าเธอเป็นนักร้องที่เสียงดี ร้องเพลงสไตล์สนุกได้ดี จึงรับไว้เป็นศิษย์แล้วแต่งเพลงชุดแรกให้ร้องในชุดสาวนครชัยศรีมีทั้งหมด 12 เพลง เรียบเรียงดนตรีโดยครูประยงชื่นเย็น มีคุณประเสริฐกนกบุษบาลเป็นผู้ออกทุนให้ โดยผลงานในชุดแรกนี้อยู่ในสังกัด A-Idea ซึ่งต่อมาก็คือนพพรโปรโมชั่น ชื่อนักร้องว่าบุษบาอธิษฐาน คาดว่ามีที่มาจากวรรณคดีอิเหนาในเรื่องของนางบุษบาเสียงเทียน เพลงชุดแรกนี้มีเพลงดังคือเพลงสาวนครชัยศรีและเพลงสาวนาหาแฟน
ฉันชื่อบุษบาลูกสาวตาซาอยู่นครชัยศรี บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องม้าเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
จากนั้นพนมนพพรก็ได้นำเธอไปสร้างต่อ เริ่มจากชุดยิ้มรับคุณ ซึ่งเป็นเพลงแก้กับเพลงยิ้มให้คุณของยอดรักสลักใจ จากการแต่งและทำดนตรีของอาจารย์ปฏิพลเหมวรานันท์บุษบาอธิษฐานเริ่มดังมากๆ และเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงการเพลงลูกทุ่งไทยเมื่อปี 2529 ซึ่งเธอได้ออกอัลบั้มท้ารัก ในชุดนี้เป็นการร้องเพลงสไตล์สนุกสนาน และเป็นชุดที่สร้างชื่อให้เธอแบบทะลุทะลวง จากเพลงท้ารัก
จ้องมองกันอยู่ได้ข้องใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็อ่อนแอแต่ใจสิแน่จริงอย่ายิ้มแล้วทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันนะ เรามารักกันนะ เอามาเอามา
เพลงนี้เป็นผลงานการแต่งของครูอาจินนินเพชร ถือเป็นเพลงเด็ดดวงเข้ากับ character ของบุษบาอธิษฐานแบบเป๊ะเลยนะครับ อีกเพลงคือเพลงชอบคนมีตังแต่งโดยครูอาจินนินเพชรเช่นกัน
ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เป็นยังไงไม่ รู้เป็นยังไงชอบคนมีตังค์
นอกจากนี้ยังมีเพลงสนุกๆของครูชลธีธารทอง อย่างเช่นเพลงโอ้โหบางกอก และเพลงนักรบนิรนาม ซึ่งก็ดังควบคู่กันไป ชุดนี้จึงอัดแน่นด้วยเพลงคุณภาพเพลงโดนใจ ส่งให้ชื่อบุษบาอธิษฐานขึ้นแท่น เป็นนักร้องแถวหน้าในยุคนั้นทันที ปี 2530 เธอมีอัลบั้มรักกันไม่ได้ มีเพลงดังเช่นเพลงเจอแน่ ซึ่งร้องแก้กับเพลงเอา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 แน่ของยอดรักสลักใจนะครับ เท่านี้ยังไม่พออีก 2 ปีต่อมาในปี 2531 บุษบาอธิษฐานสร้างความฮือฮาให้กับวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลง ตอกย้ำความดังให้ยิ่งขึ้นไปอีก จากผลงานเพลงชุดจอนนี่ที่รัก ซึ่งเพลงจอนนี่ที่รักชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มเป็นผลงานการแต่งของครูประสิทธิ์นครพนม ดนตรีโดยครูประยงชื่นเย็น สร้างสรรค์โดยนพพรโปรโมชั่น เพลงนี้สามารถสร้างสีสันติดหูติดใจหลอนหู กับท่อนที่ร้องว่า
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่
และเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างสูงสุดให้กับบุษบาอธิษฐานดังได้กล่าวมาแล้ว ต่อมาเธอมีผลงานชุดไม่รักอย่าหลอกในปี 2532 2533 ชุดหนุ่มคอนโด ปี 2534 ชุดแค่ครั้ง ปี 2535 ชุดคนใจร้าย ปี 2537 ชุดหุ่นชวนฝัน และปี 2538 ได้ออกอัลบั้มความช้ำจำแม่น ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายในสังกัดค่าย A Idea ช่วงนี้เองคล้ายๆโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอ เมื่ออ้อมบุษบาอธิษฐานได้ตรวจพบว่าตนเป็นโรคภูมิแพ้ จึงได้พักการทำงานอัลบั้มเพลงไปนานถึง 2 ปี คือตั้งแต่ 2539 เป็นต้นมา เธอเคยให้สัมภาษณ์สื่อในครั้งหนึ่งถึงสาเหตุของโรคภัยที่เบียดเบียน จนต้องพักการทำเพลงว่าจากการร้องเพลงในหลาย ๆ ที่ เช่นห้องอาหารสถานบันเทิง ซึ่งในนั้นมีการสูบบุหรี่กันมากทำให้ตนได้รับควันบุหรี่อยู่บ่อยครั้ง จนเป็นภูมิแพ้กำเริบ ต่อมาในปี 2541 เธอหวนกลับมาวงการอีกครั้ง ในสังกัดนพพรซิลเวอร์โกลด์ซึ่งได้ออกอัลบั้ม 2 ชุด คือชุดปัดฝุ่นรุ่นพิเศษ 2 เป็นการนำเพลงดังในอดีตของเธอมาขับร้องและทำดนตรีใหม่ และอีกอัลบั้มคือบุษบาลีลาใหม่ในปี 2543 อัลบั้มนี้ได้เปลี่ยนสไตล์การร้องจากเพลงเร็วมาเป็นเพลงช้า และมีเพลงดังเช่นเพลงแฟนเพื่อน ช่วงนี้เธอออกเดินสายเล่นคอนเสิร์ตไปทั่วประเทศ จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ในขณะที่ชีวิตกำลังไปได้สวย ผลงานกำลังดีวันดีคืน แต่จู่ๆวงการเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงของบุษบาอธิษฐานก็ต้องช็อกอึ้งตะลึงงัน สลดใจอาลัยอาวรณ์เมื่อผู้สื่อข่าวรายงานตอนสายวันที่ 18 กันยายน ปี 2544 ว่าบุษบาอธิษฐานนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังวัย 34 ปีได้เสียชีวิตอย่างสงบที่ห้อง 506 โรงพยาบาลบางโพหลังจากเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งในปอดมานานร่วม1 เดือน ท่ามกลางความเศร้าสลดของญาติพี่น้องและคนในวงการเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนช็อกเพราะก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววหรือแทบไม่มีคนทราบเลยว่าเธอเป็นโรคร้ายคือโรคมะเร็งปอดซึ่งลุกลามมาจากโรคภูมิแพ้มาเป็นมะเร็งในปอดทั้งนี้ก็เพราะนิสัยใจคอเนื้อในของบุษบาอธิษฐานนั้นไม่เหมือนภายนอกที่ดูตรงๆโผงผางห้าวเปรี้ยวแต่เธอเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนไม่ยอมบอกใครเพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง เรื่องนี้เสริมเวชช่วงยันยงอดีตนักร้องวง Royal Sprite ซึ่งผันตัวมาเป็นนักจัดรายการวิทยุเพลงลูกทุ่งกล่าวว่าบุษบาล้มป่วยมานานจนญาติต้องนำส่งโรงพยาบาลเพิ่งมาทราบภายหลังว่านักร้องสาวได้เสียชีวิตแล้วสาเหตุที่คนในวงการส่วนใหญ่ไม่ทราบข่าวเกี่ยวกับการล้มป่วยของเธอเนื่องจากบุษบาเป็นคนที่เกรงใจคนไม่ยอมเอ่ยปากบอกใครเพราะไม่อยากให้เป็นห่วงและไม่ต้องการรบกวนใครตามปกติบุษบาเป็นคนสนุกสนานร่าเริงพลอยทำให้คนรอบข้างมีความสนุกสนานไปด้วยการจากไปของนักร้องสาวถือเป็นการสูญเสียคนดีมีฝีมือในวงการเพลงลูกทุ่งไปอีกคนอย่างน่าเสียดายบรรดาแฟนเพลงพอทราบข่าวการจากไปของบุษบาธิฐานก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากรายการวิทยุลูกทุ่งหลายๆแห่งเมื่อทราบความจริงก็ถึงกับเศร้าสลดใจเพราะต่างคิดไม่ถึงว่านักร้องสาวคนดังจะจากไปอย่างกระทันหันญาติได้นำศพของบุษบาธิฐานไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่ศาลาหนึ่งวัดเชิงหวายย่านบางซื่อกรุงเทพมหานครโดยสวดอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่ 22 กันยายนและทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 23 กันยายนปี 2554 จากนั้นได้นำอัฐิของบุษบาไปไว้ที่บ้านเกิดของเธอณวัดวังแดงตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรอัลบั้มสุดท้ายของบุษบาธิฐานคืออัลบั้มที่มีชื่อว่าที่สุดสุดท้ายซึ่งออกมาในเดือนธันวาคมปี 2544 หลังจากที่เธอเสียชีวิตกระทันหันไปแล้วกว่า 2 เดือนจากไปในวัยเพียง 34 ปีแต่เป็นการจากไปแต่ตัวชื่อผลงานเสียงร้องของบุษบาธิฐานจะยังคงตราตรึงอยู่ในใจผู้ฟังแฟนเพลงตลอดไปขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงวิกิพีเดียและหนังสือพิมพ์คมชัดลึกขอบคุณมากครับ
จันละจันละจันละจันนี่ จันละจันละจันละจันนี่หล่อดีมีแฟนหรือยัง